ถ้าตำกันแล้วเนี่ย <laughs> มีตำตูดตำท้ายกันเลยฮะ ตำดาก
บลูลากูน1ครับ vang vieng
บู vang vieng บลูลากูน1
เดี๋ยวผมจะให้พี่อันพี่ชันเที่ยวบ่อยใช่ไหม
โอ้ยผมไม่มีข้อมูลเยอะ
ทีเด็ดอ๋อกินเป็นนี่นะ อืม
อืม
โอ้นี่เขากินอย่างงี้โอ้ย
รสชาติรสชาติ
มันเป็นยังไง
หวาน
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 หวานเหมือนยอดมะพร้าว
เหมือนยอดมะพร้าว สนใจไหมยอดมะพร้าว
ไม่ค่ะ
เพราะว่าหัวมันแข็ง
อ่ะนี่
หัวมันแข็งใช่ไหมครับ ผมไม่กล้ากินตัวเป็นนะอันนี้ไปขอเป็นตัวแบบนี้แล้วกันแบบ
ย่างเนาะ
ย่าง
กินนะ
เอามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากต้นมะพร้าว
แล้วมันมีต้นมะพร้าวเยอะเหรอเห็นไหมเยอะขนาดนี้มีทุกร้านเลย
เยอะ เยอะจ้า
เนี่ยทุกร้านเขาจะขายอย่างนี้กันแทบทุกร้านเลยมีด้วงมะพร้าวเนี่ยก็เป็นอาหารพื้นถิ่นนะ ไม่ต้องดราม่านะเขากินกันนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่นะครับ นี่ให้ร้อนอย่างเดียวใช่ไหมมันสุกเรียบร้อยแล้ว
สุกแล้วคือนึ่งมาแล้ว
อ๋อนึ่งมาแล้ว
นึ่งมาแล้วแล้วก็มาคลุกเกลือ
ยัก อ๋อเรานึ่งก่อนใช่ไหม
นึ่งแล้ว
นึ่งแล้วไม่
ถ้าหนีบตัวเป็นๆอย่างนี้หนีบไม่ได้หนีบแล้วมันก็
อ๋อ มันกระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งใช่ไหม
ใช่
นึ่งแล้วก็ให้มันมาย่างให้หอมใช่ไหมครับ
ต้องทำให้ตายก่อน ใช่
อืม
บางคนก็ชอบกรอบบางคนก็ไม่
ลอง
ชอบกรอบๆไหมคะ
เนี่ยลองดูเลยถ่ายให้ผมด้วยเห็นชัดไหม
ชัดจ้า
เขาแกะยังไงแกะ อย่างนี้ออก
แกะข้างบน
แกะข้างบนถ้าใครมานะบลูลากูน1ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วังเวียงเวียงวังนะข้างในเขาจะมีอะไรนะมีเล่นน้ำกันใช่ไหม แล้วก็มี zip link ใช่ไหมที่สลิง zipline เออ zipline ผมก็ซิปลิงเลย
ใช่ zipline zipline
นี่นะเขากินยังไง
กินเลยค่ะเอาหัวทิ้ง
อย่างนี้แล้ว ไอ้หัวอย่างนี้กินไหม
จับที่คอแล้วก็กัดหัวทิ้งค่ะ
เห็นชัดไหมเนี่ยเห็นผมหมดไหม นี่เลย
ชาร์จชาร์จค่ะ
เค็มๆมันๆใส่เกลือป่ะ
ใส่
ใส่นั่นไง นี่เลย
อ่ะตัวที่สอง
เราไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น พื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ แต่ละที่เขาก็กินกันแบบนี้ แล้วหัวนี่ทิ้ง มันน่าจะเป็นโปรตีนนะ
ใช่เป็นโปรตีนชั้นดี
โปรตีนสูงเลยนะครับเนี่ย ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ ข้างในมันเป็นน้ำนมเวลากัดเป็นแตกบก แล้วหนังตรงนี้มันเคี้ยวแล้วมันนั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย นึกว่ายังไม่ตาย
แล้วแม่ค้าก็ถือดีนะ
สุกแล้ว
เท่าไหร่เมื่อกี้
10,000 กีบ
10,000 กีบนะ10,000 กีบกี่บาทก่อนนะ10,000 กีบแม่ค้าลอง
จ่าย ค่าโปรโมทด้วยนะ
โปรโมทด้วยใช่ไหม
รถแห่
แล้วร้านแม่ค้าชื่อร้านอะไรเนี่ย
ร้านขายน้ำอ้อย
ร้านขายน้ำอ้อยไม่มีชื่อร้านเลยอ่ะ
มีทุกร้านเลย
มาไม่ต้องหรอกมาเห็นก็เห็นหน้าอยู่
มาเจอหน้าแม่ค้าก็วิ่งปรีเข้ามาซื้อเลยนะครับตอนนี้แม่ค้าก็อันนี้ลูกอะไรแม่ค้า
อันนี้น้อยโหน่ง
น้อยโหนง
นี่เอาปะ
น้อยโหนงน้อยหน่าไหม นี่ก็แปลกใหม่นะครับ
เนี่ย
แปลกใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะ นี่ก็เป็นรถเช่านะขับได้ทั่ววังเวียงเวียงวังเลยนะครับ ตำกันแล้วเนี่ย <laughs> มีตำตูดตำท้ายกันเลยนะ ตำดาก มากันเยอะเลยนะ มากันเป็นทีมเลย เรามาดูก่อนอันนี้อะไรเนี่ย ข้าวเกรียบ อันนี้อะไรที่ห่อใบตอง
อันห่อใบตองนี่แปลว่านางเพิ่งรังเพิ่ง
อ๋อรังผึ้งโอ้เท่าไหร่อันนี้ขายเท่าไหร่
รังเพิ่ง ขาย 20,000 กีบ
20,000
40 บาท
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สามอันก็10,000 20 บาท
มันคืออะไร
ข้าวโป่งข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบทำไมแบบนี้งง
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบมันสำปะหลัง
ที่นี่คืออะไรเนี่ย
ที่นี่คือถ้ำปูคำ
ถ้ำปูคำ
บุรกุลหนึ่ง
Blue Lagoon 1
ค่ะ
ข้างในเขามีอะไรกัน
ข้างในก็มีโตนน้ำโหลดน้ำแล้วก็ขึ้นดูถ้ำ
อ๋อ ขึ้นดูถ้ำ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวออกมาดูนะครับตรงนี้อันนี้น่าสนใจสองอย่างเลย
ค่ะ อันนี้มักน้ำนมอยู่ที่นี่เขาห้องมักน้ำนม
กินยังไง
กินก็แกะกินเลยแกะไปข้างในก็ปอก
เป็นเม็ดข้างในปะ
เป็นเม็ด
คล้ายๆทับทิมไหม
คล้าย คล้ายคล้ายคล้ายอันเดียวกันเนี่ยคล้ายๆมะเขียบ
อ๋อ คล้ายๆมะเขียบนะครับ มีร้านกาแฟ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวก็จะไปซื้อเขาเรียกว่าซื้อบัตรเข้าตั๋วเข้า ราวๆ20 บาทนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยข้าวหลามเหรอ
ข้าวหลามค่ะข้าวหลามข้าวก่ำข้าวขาวก็มี
ข้าวหลามข้าวเก่าไม่เป็นไงกระบอกเล็กนิดเดียว
กระบอกเล็กก็ขายถูก
เป็นไม้ไผ่ปะ อ๋อเป็นไม้ไผ่
กระบอกไม้ไผ่
อันเนี้ยอะไรเนี่ย
ข้าวต้มปิ้ง
ข้าวต้มปิ้ง นี่หนูนาแน่ๆเลย
หนูกับกระรอก
ไหนกระรอกไหนหนู
ตัวนี้กระรอก
อ๋อตัวนี้กระรอก ราคาเท่าไหร่
80,000 กีบ
80,000นี่ล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน80,000ของอันนี้คืออะไรครับ
ขอพี่เอาน้ำอ้อยไหมคะพี่
เป็นถั่วปะ
เป็นคล้ายเกาลัด
คล้ายๆเกาลัด
พี่คะเอาน้ำอ้อยไหมคะ
อ๋อเกาลัด vang vieng นะ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวออกมากินแน่เลยนะครับของแบบนี้พลาดไม่ได้นะครับ เนี่ย ผึ้งย่างเนี่ยชอบมากนะครับ
เด้อ
นี่เขาก็คั้นอ้อยกันที่นี่ก็มี
ได้ไปเลย
ยัดเข้าไปเลยนะแม่ค้า
จ้า
โอ้น้ำอ้อยกระจายเลยอะ
จ้า
กระเด็นเลย
เด่นเลย น้ำผึ้ง
เปิดขายถึงกี่โมงตรงเนี้ย
ฮะ
เปิดขายถึงกี่โมง
อ่า 6 5 โมง 6 โมง
5 โมง 6 โมงก็ข้างในปิดพอดีใช่ไหม
แขก ค่ะ
เนี่ยอันนี้ขายกันเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ เอาไหม
เดี๋ยวออกมากินนะตอนนี้ขอดูชมบรรยากาศก่อน
พี่มากระจายอยู่พี่แด อุดหนุนในบ่อน้ำอ้อยคั้นสดบ่
น้ำอ้อยคั้นสด
จ้ะคั้นสด
ผึ้งตอมเต็มเลยไม่ใช่แมลงวัน
ๆไม่ใช่แมลงวันผึ้งนี่ค่ะมันหวาน
นี่กำลังปิ้งอะไรครับเนี่ย
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ
เจ้า
มันสีเหลืองๆมันคืออะไรอะ
โอ้อัน
ชุบไข่ปะ
บ่อมันเหลือง
มันเหลือง
เจ้า
แล้วมันมีรสชาติแบบไหนอะ
กินกรอบๆมัน
กินกรอบๆเท่าไหร่
หวานๆสามเปียง20 บาท
20 บาท
ลองบ่
20,000 กีบใช่ไหม
10,000 กีบเจ้า
10,000 กีบ 5,000ได้ไหม
5,000ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เจ้า
ลอง 5,000 อันเดียวได้ไหม
เจ้าได้
5,000 นี่ก็กี่บาทไม่รู้ นี่ 5,000 ไม่ต้องเอาเดี๋ยวผมจะลองกินดูเลยอันนี้นะข้าวเกรียบนะครับนี่ถุงไม่ต้องใส่อุ้ยแม่ขาร้อนมือเพิ่งเอาขึ้นจากเตาเมื่อกี้
โอ้ได้
โอ้นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวมากินกันดูนะครับ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับนี่เรามาดูกันว่าเป็นจังได เหมือนข้าวเกรียบว่าว แต่มันจะเหนียวกว่าข้าวเกรียบว่าว เหนียวกว่าไม่มากคล้ายๆกันเลย กินข้าวเกรียบว่าวยังไงก็ อันนี้อย่างนั้นเลยนะครับ 5,000 กีบลูกอันนี้ก็ลูกละ10,000 กีบ
เนี่ยค่ะ เอา 5,000พอ เอาไหมคะ ลองชิมไหม5,000 กีบ
ลูกไหนน่ากินอ่ะ ลูกไหนกินได้
กินได้ อันนี้กินได้ลองไหมแกะไหม
เนี่ยไหมคะลองแกะดิ
นี่ค่ะข้างใน
อ๋อ ไม่ค่อยเหมือนหน่อยหน่านะแต่คล้ายๆนะครับเขาเรียกอะไรนะที่นี่น้อยโหน่งเหรอ
พันธรส พันธรส
เขาเรียกพันธรสใช่ไหม
หอมบ่
ไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะนะมันจะออกสีเหลืองๆนวลๆนะครับสีเหลืองๆนวลๆไม่ได้เป็นสีขาวๆเหมือนน้อยหน่าน้อยโหน่งบ้านเรานะแล้วก็เปลือกก็จะไม่เหมือนด้วยมันจะเรียบๆเลยนะ
แซ่บบ่
อันนี้อร่อยมาก จะเหนียวกว่า จะเหนียวเป็นยางๆเหมือนน้อยหน่านะครับแต่อร่อยมาก อันนี้โดนนะ เป็นเขาเรียกผลไม้ได้ไหม
ใช่เป็นผลไม้ธรรมชาติ
นี่มันจะมีเขาเรียกว่ามี เนื้ออยู่ตรงนี้นะ อันนี้โดนนะครับ เหนียวเหนียวเนืดๆนะกินก็ต้อง อร่อย ไม่มีกลิ่นอะไรหรอกแต่มันอร่อย หอมหอมหน่อยๆเหนียวหนึบหนึบ เหนียวเหนียวหนึบหนึบเหมือนคาราเมล เรียกอะไรด้วงมะพร้าวป่ะครับเนี่ย
ด้วงมะพร้าว
เขาขายยังไงด้วงมะพร้าวขายตัวเท่าไหร่
เจ้าจ้า
นี่ขายเป็นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
ขายเป็นไม้ไม้ละ20 บาท
ไม้ละ20 บาทแล้วงี้ถ้าเป็นตัวล่ะ
เท่ากันจ้ะ
ตัวเดียวเท่าไหร่
2,000
ตัวเดียว 2,000
2,000 กีบ
ถ้าเป็นไม้ก็ 20,000
10,000 กีบ
อ๋อเป็นไม้10,000แล้วมีใครกินแบบอย่างนี้ไหมที่เป็นตัวดิ้นๆอย่างเงี้ย กินได้ไหมแบบเนี้ย
กินได้กินสดได้
มีใครกล้ากินไหม
เธอกล้ากินสดไหม
นี่เราสิถ่ายสารคดีนี่เอาได้ไหม
กล้ากินสดไหมเดี๋ยวซื้อให้
เราสิถ่ายสารคดีเอาไหม
สนใจไหมสนใจไหมเนี่ย
เอาน้ำอ้อยแก้วหนึ่ง เอากินแล้วไหม
ลองดูลองดู
บ่ต้องออกกระเป๋าออกก็ได้สิกินรวมเลย
หาอาสาสมัคร
ปีหน้าพี่ตาก็
วันนี้จะจับให้นะ
เดี๋ยวจับให้จับเลยจับเลยนี่ เดี๋ยวดูหน่อย นี่นะครับ
ทิ้งหัวมันออกก่อน
ต้องเด็ดหัวมันออกก่อนนะคะฟันเด็ดฟันมัน
ตัวไหนไหนดู
ฟันมัน
อ๋อต้องมีเด็ดอ๋อกินเป็นนี่นะ อืม
อืม
อ๋อนี่เขากินอย่างงี้โอ้ย
รสชาติ
มันเป็นยังไง
หวาน
อาปากโซจังไหม
หวาน
หวาน
อาปากโซดิ
หวานเหมือน ยอดมะพร้าว
เหมือนยอดมะพร้าว สนใจไหมยอดมะพร้าว
ไม่ค่ะ อัน
<laughs> เออเพราะฉะนั้นใครจะกินยอดมะพร้าวก็กินนี่ได้เลยนะ
อันนี้น้ำอะไรน้ำมะพร้าวหรือเปล่าคะหรือว่าน้ำอะไร
น้ำอะไร น้ำเปล่า
โอ้นึกว่าน้ำมะพร้าว
อืม
การรสชาติเหมือนกันกับ
อ๋อเป็นด้วงที่มาจากต้นมะพร้าวใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันถึงได้เหมือนยอดมะพร้าวใช่ไหม
รสชาติ
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้เขากินทั้งหัวได้เลยป่ะเนี่ย
ย่างแล้ว
ต้องได้เด็ดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ต้องเด็ดเหมือนเดิมไหม
ครับ
อืม
ใจเด้
เพราะว่าหัวมันแข็ง
อ
อ่ะนี่
เพราะหัวมันแข็งใช่ไหมครับ ผมไม่กล้ากินตัวเป็นนะอันนี้ขอเป็นตัวแบบนี้แล้วกันแบบย่างอ๋อต้องอุ่นให้ร้อนด้วยใช่ไหม
จ้า ถึงจะอร่อย
เอามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากต้นมะพร้าว
แล้วมันมีต้นมะพร้าวเยอะเหรอเห็นไหมเยอะขนาดนี้มีทุกร้านเลย
เยอะ เยอะจ้า
เนี่ยทุกร้านเขาจะขายอย่างนี้กันแทบทุกร้านเลยมีด้วงมะพร้าวเนี่ยก็เป็นอาหาร
ชัดจ้า
เขาแกะยังไงแกะ อย่างนี้ออก
แกะข้างบน
แกะข้างบนถ้าใครมานะ Blue Lagoon 1ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วังเวียงเวียงวังนะข้างในเขาจะมีอะไรนะมีเล่นน้ำกันใช่ไหม แล้วก็มี zip link ใช่ไหมที่สลิง zipline
ใช่ zipline zipline
zipline ผมก็ซิปลิงเลย นี่นะเขากินยังไง
กินเลยค่ะเอาหัวทิ้ง
อย่างนี้แล้ว ไอ้หัวอย่างนี้กินไหม
จับที่คอแล้วก็กัดหัวทิ้งค่ะ
เห็นชัดไหมเนี่ยเห็นผมหมดไหม นี่เลย
ชาร์จชาร์จ
เค็มๆมันๆใส่เกลือป่ะ
ใส่
ใส่นั่นไง นี่เลย
อ่ะตัวที่สอง
เราไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น พื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ แต่ละที่เขาก็กินกันแบบนี้
อะไร
แล้วหัวนี่ทิ้ง มันน่าจะเป็นโปรตีนนะ
ใช่เป็นโปรตีนชั้นด
โปรตีนีสูงเลยนะครับเนี่ย ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับ ข้างในมันเป็นน้ำนมเวลากัดเป็นแตกบก แล้วหนังตรงนี้มันเคี้ยวแล้วมันนั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย นึกว่ายังไม่ตาย
แล้วแม่ค้าก็ถือดีนะ ถือนิ่งนะ
อืม
เอาเป็นเมียเลยมีผัวบ่
มีกี่ตัว5
มีผัวยังอยากมีผัวไทยบ่
I love you
มีผัวเดียวพอแล้วจ้า
เออมีผัวเดียวก็พอแล้ว
สุกแล้ว
เท่าไหร่เมื่อกี้
10,000 กีบ
10,000 กีบนะครับ ตำกันแล้วเนี่ย <laughs> มีตำตูดตำท้ายกันเลยนะ ตำดาก มากันเยอะเลยนะ มากันเป็นทีมเลยคือทางเข้า Blue Lagoon 1นั่น zipline นะโอ้กำลังนุ่นขึ้นมาเลยนะไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับเปิด 7:30 ถึง 17:30 ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋วขายบัตร เขาเรียกขายปีป่ะ ขายปีขายตั๋วขายบัตรนะแต่ คนลาวเขาจะเรียกว่าขายปีนะ อย่างนี้ค่าเข้าเท่าไหร่ คนละหมื่นเป็นเงินไทยเท่าไหร่20 บาท มาณวันนี้นะประมาณ20 บาทแล้วแต่ค่าเงินใช่ไหมครับ เรามาดูนะ10,000คืออันไหนนะ10,000ก็คือประมาณ20 บาทเอานี้ไปแล้วกันทอนผม8ทอน 9,000 ใช่ไหม
90,000ออน90,000
ทอน 90,000 ก็งงๆนะก็จะมีตั๋วให้แบบนี้ 90,000 ก็ทอนเรียบร้อย ได้ตั๋วแบบนี้นะครับแล้วก็แม่ค้าหรือว่าคนขายตั๋วขายปิ๊น่ารักน่ารักนะเดินเข้ามาข้างในกันต่อนะครับก็เป็นยอดเขาสูงๆพูนเลยนะ ผู้คนข้างในนี่เยอะมากเลยข้างในนะครับ มองเข้าไป สวน Garden of Eden สวนอีเดนนะฮะ อันนี้ต้องแลกอะไรไหม
ได้มาได้ครับ
อ๋อทำอะไร ต้องฉีกใช่ไหมครับ zipline นี่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
มี300
300 บาทนะ
300 บาท
อ๋อ zipline 300 บาท ก็คือเนี่ยเห็นเขาเนี่ย
150,000 150,000
อ๋อ150,000 กีบก็คือว่า เขาลากจากตรงนู้นวิวไปอย่างเงี้ย
ครับ
เที่ยวเดียวจบ300
ครับ
ไกลไหม
มีห้าจุดครับ
นู่นนะแต่จะมองจากตรงนู้นนะ
นู่นครับ
ไหน ตรงถ้ำรูๆนั้นใช่ป่ะ
ครับ
ตรงถ้ำรูๆมาลากมานี่ แล้วก็ไปนู่น
โลสิเกต
300นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะว่ายังไงนะครับ ก็กลัวความสูงนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับ ทุกคน ก็เป็นการรีวิวทั้งอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านตามสไตล์ของ pp food story นะครับ ก็ประมาณนี้ก็มีร้านค้าอยู่ข้างใน เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรขายข้างในบ้างนะฮะ มาดูบรรยากาศนะครับ การท่องเที่ยวของวังเวียงนะ บลูลากูน1แล้วเราก็จะพามาอาหารด้วยนะครับ เกี่ยวกับสไตล์ของ pp food story น่าจะต้องมีอาหารนะ มากน้อยก็แล้วแต่สถานการณ์ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างนะครับ การดูอาหารแบบว่าเยอะๆทั้งคลิป แต่ตอนนี้เราก็มาดูแบบประปรายกันบ้างนะครับ ให้ดูบรรยากาศถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยววังเวียง อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น guideline นั่นๆๆๆ zipline นะครับนะนี่มีไก่ย่าง อันนี้มันเป็นปลาเผาใช่ไหมหมดแล้วป่ะเนี่ย
กำลังที่เผา
อ๋อกำลังที่เผาปลาอะไรเนี่ย
ปลานิล
ปลานิล
เอาไหม
อ๋อปลานิลเขาตัวเท่าไหร่
ตัวนึง90
90 90อะไร
90 กีบ
90 90,000 90,000 90,000 กีบ แล้วนี่ก็คือไก่ย่าง ถ้าขายเป็นตัวตัวเท่าไหร่ ตัวละ160,000อุ้ยทำไมไก่แพงกว่าปลาอ๋อไก่แพงกว่า แล้วก็มีข้าวโพดมีอะไรด้วยนะเอาดีย่างไปก่อนเดี๋ยวว่ากันนะครับ
没把它跳下来，继续跳。
哦，你要跳了，他跳了，
没跳。
มีปลาเยอะเลยน้ำออกสีเขียวๆก็ฟ้า
可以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 ，
哎，那个对那个。
来来来来，来，你看看。
ร้าน เขาเรียกอุปกรณ์นะสำหรับ การละเล่น เสื้อชูชีพให้เช่า มีห่วงยางเล่นน้ำ ว่านะครับตรงนี้ประมาณ 5:30 นะครับก็ผู้คนก็กำลังเดินกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าหมดเวลานะครับสำหรับที่ นะครับบลูลากูน1นะครับวังเวียงนะครับก็บรรยากาศเก็บได้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะมีตรงไหนต่อนะวังเวียงเดี๋ยว ตามกันต่อนะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องกราบสวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ pp food story นะครับ สวัสดีครับ